จุดเริ่มต้นของดิฉันในวันนี้ จะพาทุกคนไปยังตลาดรังสิตที่ตั้งอยู่ในตัวเมืองปทุมธานี อันเป็นที่นิยมของผู้คนมากมายที่เข้ามาจับจ่ายซื้อของกันในราคาถูก ทั้งข้าวของเครื่องใช้และอาหารที่แสนอร่อย แต่สิ่งหนึ่งที่ซ่อนอยู่ในตลาดแห่งนี้นะคะ คือตลาดนัดพระเครื่องที่ใหญ่ที่สุดในย่านรังสิต บรรยากาศมนต์ขลังของความเชื่อและความศรัทธาที่ไม่เปลี่ยนไปตามกาลเวลา กับดิฉันปาริชาต วัชนศรีค่ะ
ตอนนี้นะคะดิฉันอยู่ที่ตลาดนัดพระเครื่องค่ะ จังหวัดปทุมธานี ซึ่งด้านหลังของดิฉันนะคะ มีผู้คนมากมายหลั่งไหลเข้ามาตามแรงศรัทธาในพระพุทธคุณของพระเครื่องค่ะ เช่นเดียวกับเซียนพระที่เข้ามาตั้งแผงเช่าพระกว่า เจ็ดสิบ แผงนะคะ และที่สำคัญเลยเรามาแหล่งค้าพระแบบนี้แล้ว เราไม่ควรลืมแว่นขยายขนาดเล็กอย่างนี้นะคะ เพื่อใช้ส่องดูมวลสารของพระเครื่องค่ะ
ตลาดนัดพระเครื่องแห่งนี้ เปิดในทุกวันจันทร์และวันเสาร์ของทุกสัปดาห์ เวลา หกโมงเช้าถึงหกโมงเย็น ตั้งอยู่บริเวณอาคารจอดรถตลาดรังสิต มีบริเวณไม่กว้างมากนัก แต่เนืองแน่นไปด้วยผู้คนด้วยความสนใจกับวัตถุมงคลที่ใช้ยึดเหนี่ยวจิตใจ โดยภายในตลาดแห่งนี้นะคะ ไม่ได้มีแค่พระเครื่องเท่านั้น ยังมีเครื่องรางของขลังอย่างเช่นเบี้ยแก้ ตะกรุด องค์พระรูปปั้นหรือองค์เทพต่างๆ ตามความเชื่อของคนไทย ซึ่งมีราคาตั้งแต่ สามสิบ บาท ถึงองค์ละหลายล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ ดิฉันเกิดคำถามมากมาย ทำไมผู้คนให้ความสนใจกับวัตถุสิ่งของเหล่านี้ จึงเข้าไปสอบถามกับคุณลุงสุนทรอายุ หกสิบหก ปี เซียนพระสมเด็จวัดระฆังบางขุนพลวัดเกตชัยโย เจ้าของแผงเช่าพระเครื่องภายในตลาด คุณลุงใจดีเล่าถึงพระพุทธคุณของพระเครื่อง ที่คุณลุงศรัทธาให้ดิฉันฟังเยอะแยะเลยค่ะ
ลุงเนี่ยถูกรถชนจนฟันหักกระเด็นเลย หลับกลางอากาศเลย ก็ไม่เป็นไรอ่ะ ในมีแต่ค่าแค่หลับแล้วแผลก็ไม่มี ขนาดกระเป๋าเสื้อกั๊กแบบนี้ยังขาดเลย
คุณลุงสุนทรยังให้ดิฉันดูพระสมเด็จที่ห้อยติดตัวอยู่ตลอดเวลา ซึ่งมีมูลค่ากว่าหลายล้านบาท ในครั้งแรกที่สัมผัสนะคะ รู้สึกตื่นเต้นและเกิดความศรัทธาในองค์พระไม่น้อย อาจจะเป็นเพราะราคาของพระเครื่องที่สูงค่านั้นก็ได้ อย่างที่บอกกันไปในตอนแรกนะคะว่า เซียนพระหรือคนที่ชื่นชอบพระนั้น จะมีอุปกรณ์ส่องพระอย่างเช่นแว่นขยายขนาดเล็ก เพื่อใช้ส่องดูมวลสาร อายุ และส่วนประกอบต่างๆ เพื่อเลือกเช่าบูชาองค์พระเครื่องในคุณลักษณะที่ตนเองต้องการ
พระก็จะมีหลายแบบหลายรุ่น แล้วก็ความเชื่อก็จะมีแบบอย่าง อ่ะองค์นี้สรรพคุณอะไร องค์นี้สรรพคุณอะไรอย่างเงี้ย แล้วคนก็ไปขึ้นของ มันก็เป็นความเชื่อความศรัทธาของคนตั้งแต่ยุคก่อนจนถึงยุคนี้
จากการมาเยี่ยมชมตลาดนัดพระแห่งนี้ทำให้ดิฉันปฏิเสธไม่ได้เลยว่า ความเชื่อและความศรัทธานั้นมีอยู่รากฐานของสังคมไทย จนไม่สามารถแยกออกจากกันได้ทำให้ผู้คนมากมายเกิดความเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนาที่หล่อหลอมอยู่ในวัตถุมงคลเหล่านี้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ หากทุกคนมีสติไม่หลงงมงาย ทำดีคิดดีพูดดี ก็ถือเป็นพระพุทธคุณที่ติดตัวอันล้ำค่า